จบตี๋ใหญ่ใช่ไหมฮะ จุดจบตี๋ใหญ่เอาเท่าที่ผมทราบก็แล้วกันนะครับ ตี๋ใหญ่นี่เป็นโจรที่ นามกระเดื่องมากนะครับแล้วก็เป็นที่สนใจของ ทางราชการ มากเพราะว่ามันปล้นมาหลายพื้นที่นะครับปล้นมาหลายพื้นที่นะครับและเป็นข่าวดังนะครับปล้นแต่ที่ ทำให้ตำรวจอย่างไงก็ต้องตามล่าตี๋ใหญ่ให้ได้คือมันแหวกวงล้อมที่วัดเขมาพิมะ วัดเขมาพิระตารามนะฮะ ไอ้ตี๋ใหญ่นี่ มันเป็นบ้านมันอยู่ดำเนิน แล้วก็ไปก่อเหตุปล้นทรัพย์ไปกลางไปเรื่อยนะครับไปปล้นร้านทองที่เชียงใหม่นะครับปล้นในกรุงเทพ นะครับ และจับก็ ตอนเขาควบคุมตัวมามันก็ อ้างไปอยู่ขอเข้าห้องน้ำนะครับขอเข้าห้องน้ำ แล้วก็โดดหนีโดดรถไฟหนีนะครับโดดรถไฟหนี แต่ตอนที่ เขาให้พี่บรรดลนะครับพันเอกบรรดลสมัยนั้นเป็นสิบตำรวจโทบรรดลนะครับปลอมตัวแฝงเข้าไปว่าเป็นนักศึกษารามคำแหงและเข้าไป สืบเรื่องแก๊งตี๋ใหญ่เนี่ยพี่บรรดลเข้าไป ไม่ไม่เคยเจอหน้าไอ้ตี๋ใหญ่เลยนะครับแต่ก็รู้ความเคลื่อนไหวของลูกน้องมันเพราะไอ้ตี๋ใหญ่มันระแวงมันระวังครับมันโจรโรคจิตไอ้ตี๋ใหญ่เนี่ย มันไม่ไว้ใจใครนะครับมันโจรโรคจิตนะครับโจรโรคจิตไม่ไว้ใจใคร เพราะว่า หลวงพ่อเคยทายเขาไว้มันจะถูกหักหลังมันเลยไม่ไว้ใจใครไอ้ตี๋ใหญ่นะครับแต่พี่บรรดลก็ รู้ว่า ลูกน้องของไอ้ตี๋ใหญ่เนี่ย จะไปรอพบไอ้ตี๋ใหญ่ที่ จำได้ว่าแถวโรงพยาบาลรามาซอยอยู่ทางนั้นน่ะแถวโรงพยาบาลรามาธิบดีเนี่ยครับ พี่บรรดลพี่พานุพงศ์สิงหราณอยุธยานะครับพี่ประมวลศักดิ์ศรีสมบูรณ์นี่นะครับ โดยการนำของพี่สมเกียรติพลตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์นะครับ เอากำลังไปดักวิสามันตุยไปสี่ศพ นะครับ หลังจากนั้นไอ้ตี๋ใหญ่ก็หนีเป็นหมาเลยนะครับไม่ได้เป็นพระเอกแบบในหนังนะครับหนีเป็นหมาเลย ก็ หนีไปที่วัดเขมานะครับวัดเขมาที่เขตนนทบุรี นะครับ ตำรวจก็ไปล้อม ไปล้อมจับนะครับไปล้อมจับไอ้ตี๋ใหญ่แหกวงล้อมมาได้ก็ ยิง แหวกมาโดนเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจที่ไปล้อมล้อมวงสองนะฮะ ตุยไปอีกหนึ่งคนนะครับแล้วก็หนีเข้าสวน ตำรวจไม่กล้าตามครับมันไม่ได้หายตัวครับตำรวจไม่กล้าตามเพราะไอ้เฮียตี๋ใหญ่นี่เจอตำรวจมันไม่สนใจมันพ่นกระสุนใส่ อย่างเดียวเลยนะครับ มันก็หลบหนีไปได้แต่วันนั้นตี๋ใหญ่โดนยิงไปด้วยนะโดนยิงไปด้วยนะครับโดนยิงเจ็บไปด้วยนะครับ แต่ตามตัวมันยากมันจะไปไหนมันไม่บอกใครไม่บอกนะครับ ตำรวจเลยใช้หนามบ่งหนาม ใช้หนามบ่งหนามนะครับ วางแผนให้วีบอะเพื่อนมันน่ะว่าไอ้วีบคดีมึงที่มีอยู่เนี่ยกูจะช่วย แต่มึงต้องกดกระบาลไอ้ตี๋ใหญ่ให้ นะแล้วลูกมึงเนี่ย เดี๋ยวกู วิ่งเต้นเอาเข้าเป็นตำรวจให้ไอ้วีบเอาครับได้เงินรางวัลด้วยนะครับได้เงินรางวัลด้วยไอ้ตี๋ใหญ่มีเงินรางวัลค่าหัวนี่กี่แสนก็ไม่รู้สมัยนั้นนะครับ เงินรางวัลที่หลวงตั้งให้เนี่ยน่าจะประมาณห้าหมื่นนะ ปีสองห้าผมเป็นตำรวจแล้วผมเป็นนายตำรวจแล้ว ผมเป็นนายตำรวจปีสองสอง ที่รู้เพราะว่าพี่บรรดลอยู่ในทีมด้วยไงพี่บรรดลอบรมกับผมเมื่อปีสองสามมั้งฮะ มาอบรมนายตำรวจรุ่นเดียวกับผมพี่บรรดลอยู่ในทีมตามล่าด้วย แต่ผมเนี่ย ทำหน้าที่อยู่ที่กองกำลังพล กรมตำรวจทำหน้าที่ ดูสำนวนวิสามัญของตำรวจทั่วประเทศครับตำรวจถามว่าผมทำไมไม่ไปปราบตี๋ใหญ่ด้วย เอ๊ะไปปราบไปเสือกไม่ได้ละครับผมไม่ได้อยู่นครบาลไม่ได้อยู่นครบาล ที่ไอ้ตี๋ใหญ่ไปก่อเหตุนะครับผมมีหน้าตำรวจเขาจะ ไม่ข้ามเขตกันครับพื้นที่ใครพื้นที่มันนะครับ นะครับผมเริ่มมาปราบโจรผู้ร้ายก็สมัยผม ไปอยู่ลพบุรีแล้วเริ่มชัยบาดาลเนี่ยฮะชัยบาดาลลพบุรีแล้วนะครับ สมัยนั้นเริ่มมันแล้วครับเพราะว่า เป็นชุดเฉพาะกิจในการปราบ มือปืนรับจ้างและผู้มีอิทธิพลนะครับมีคดีที่ไหนเมื่อก่อนกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งภาคสองภาคเจ็ดนี่เป็นกองบัญชาการเดียวกันเขาเรียกกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง เกิดเหตุในยี่สิบสี่จังหวัดนี้ผมตะเวนไปทั่วเลยครับเริ่มมันครับ นะครับเริ่มมันนะฮะ ผมเริ่มไปทำสายบู๊นี่ ปีสองแปดเองครับนะฮะปีสองแปดตี๋ใหญ่เสียชีวิต ปีสองปีสองห้ามั้งครับน่าจะปีสองห้านะครับ ก็โดนไอ้วีบกดกระบาลเข้าก่อนนะครับแล้ว ตำรวจก็เข้าไปมันจะตุยไม่ตุยไม่รู้ตำรวจก็ไปถล่มซ้ำนะครับแล้วก็เป็น ฉากวิสามัญกันนะครับว่าตี๋ใหญ่ต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ที่ผมทราบมาเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่า ใครจะอยู่ในเหตุการณ์มันมันตุยไปแล้วไอ้วีบหลังจากนั้นไอ้วีบก็โดนพรรคพวกไอ้ตี๋ใหญ่กดกระบาลเข้าไปอีกนะครับ นะครับกดกระบาลแก้แค้นเข้าไปอีกนะครับ มันดันมาสร้างหนังอะ มาสร้างหนังให้โจรเป็นพระเอกแม่ นะครับ คือจะเอาบทบาทตี๋ใหญ่นำก็ไม่เป็นไรอะแต่ไม่ควรให้คุณฉัตรชัย หรือไม่ควรให้ไอ้อะไรวะ ให้พระเอกอะ เดี๋ยวนะ ฉัตรชัยกับใครนะ อีกคนน่ะ คือ พระเอกอะศรราม ต้องเอาฉัตรชัยกับศรรามเนี่ยแสดงเป็นพันตำรวจโทสมเกียรติพ่วงทรัพย์ นะครับ ตี๋ใหญ่ก็ให้ คุณนั่นแสดงไปคุณฤทธิ์ลือชาแสดงไป นะครับโจรมันเด็กมันจะได้ไม่เอาโจรเป็นวีรบุรุษนะ นะฮะ ตอนนี้ยังพร่ำเพ้ออยู่นั่นแหละครับว่าตี๋ใหญ่เป็นเทวดานะฮะ ไม่ฮะต้องพยายามเอาคนดีให้เป็นพระเอก แล้วก็เอาคนชั่วเนี่ยเป็นผู้ร้ายนะครับ นี่แสดง ดันเอา โจรไปเป็น โจรไปเป็นพระเอกนะครับมา